ทับทิมถือเป็นสัญลักษณ์ของผู้ที่มีอำนาจ ซึ่งมีความเชื่อกันว่าจะช่วยเสริมความมั่นใจในตัวเอง และก็เพิ่มความเข้มแข็งให้กับผู้ที่สวมใส่อีกด้วย โดยทับทิมค่ะ มีแหล่งกำเนิดอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี และที่กำลังรับชมกันอยู่ในตอนนี้ค่ะ จะเป็นพลอยทับทิมที่ทางเราคัดมาจากเหมืองพลอยในจังหวัดจันทบุรี โดยตัวพลอยค่ะ จะมีเนื้อที่ใสเป็นประกาย มาพร้อมสีที่สวยและก็สดมากจริงๆค่ะ อีกทั้งยังมีสีที่มีความสม่ำเสมอ โดยทางเราค่ะ จะนำมาฝังลงบนตัวเรือนงานทองเหลือง ชุบทองแท้ งานเดียวกับร้านทองเยาวราชเลยค่ะ และสร้อยข้อมือเส้นนี้นะคะ จะเป็นสร้อยข้อมือที่แม่ๆถามกันเข้ามาค่อนข้างมาก เพราะว่าด้วยดีไซน์ที่ทางเราออกแบบค่ะ เพื่อให้สามารถสวมใส่ติดตัวได้ในทุกวัน มาในรูปทรงรีค่ะ พร้อมกับการฝังพลอยแบบจับขอบ โดยตัวเรือนนะคะ จะเรียบเนียนลงไปเลยค่ะ งานละเอียดไม่มีตามดหรือว่าขรุขระใดๆ เวลาสวมใส่ค่ะ หมดกังวลปัญหาเรื่องเกี่ยวเสื้อผ้าไปได้เลยนะคะ และทางเราค่ะ จับคู่เข้าชุดมาให้พร้อมกับแหวนพลอยทับทิมทรงรี ฉลุด้านข้างของแหวนค่ะ เพื่อเพิ่มเสน่ห์ ฝังพลอยคัดเนื้อเม็ดโตๆมาพร้อมกับความเชื่อที่ว่าจะช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดีให้พ้นไปจากผู้ที่สวมใส่อีกด้วย หากท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถทักข้อความหาแอดมินของเราก่อนได้เลยค่ะ โดยทางเรามีบริการดูแลเครื่องประดับให้ตลอดอายุการใช้งาน และยังมีบริการจัดส่งให้ฟรีทุกพื้นที่ในประเทศไทยอีกด้วย พร้อมแถมกล่องผ้ากำมะหยี่สีแดงสด หรือว่าจะเป็นในด้านการชำระเงิน ทางเราก็มีบริการรับชำระเงินปลายทาง โดยไม่บวกเพิ่มให้อีกด้วยนะคะ และถ้าหากไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอแนะนำเครื่องประดับไทยร่วมสมัยดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ ไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้กันนะคะ หรือว่าใครอยากได้บริการอื่นๆเพิ่มเติม คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมกันมานะคะ สวัสดีค่ะ
พูนทรัพย์ แก่นแท้เครื่องประดับไทย